หลวงปู่เหรียญ ถาวโร หรือ พระครูนนทสมณวัตร อดีตเจ้าอาวาสวัดบางระโหง ตำบลบางกร่าง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพนับถือของชาวนนทบุรี หลวงปู่เหรียญมีนามเดิมว่า เหรียญ สังขรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ที่ตำบลดอนมะดัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา บิดาชื่อนายแดง มารดาชื่อนางอยู่ ในวัยหนุ่มท่านได้เดินทางเข้ามาทำงานรับจ้างทำนาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และต่อมาได้ย้ายมาทำงานเป็นคนสวนในจังหวัดนนทบุรี หลวงปู่เหรียญอุปสมบทเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ วัดขวัญเมือง ตำบลบางกร่าง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี โดยมีพระครูชุ่ม วัดประชารังสรรค์ เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากอุปสมบทท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัย และสอบได้นักธรรมชั้นเอก จากนั้นได้ออกธุดงค์และศึกษาวิชาอาคมจากพระอาจารย์หลายท่าน งานด้านการปกครองสงฆ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดบางระโหง พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบางระโหง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลบางกร่าง บางรักน้อย และเป็นพระอุปัชฌาย์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้รับการพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะตำบลชั้นตรี ในราชทินนามที่ พระครูนนทสมณวัตร วัตถุมงคล หลวงปู่เหรียญได้สร้างวัตถุมงคลหลายประเภท ที่ได้รับความนิยมและเชื่อถือในพุทธคุณ เช่น เหรียญรุ่นแรก พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นเหรียญเสมาที่จัดสร้างขึ้นประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ มีสองพิมพ์ คือ พิมพ์ข้างหยัก เนื้ออัลปาก้า และพิมพ์ข้างไม่หยัก เนื้อทองแดง ตะกรุดมีหลายประเภท เช่น ตะกรุดพิศมร ตะกรุดจักรพรรดิ ตะกรุดมหาอุด ตะกรุดสามกษัตริย์ ตะกรุดโทน ซึ่งมีชื่อเสียงด้านความเข้มขลังและประสบการณ์จากผู้ที่บูชา หลวงปู่เหรียญได้มรณภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิริอายุได้ เก้าสิบสอง ปี พรรษา หกสิบสอง